สำหรับผมนะ เพราะว่า ลองคิดดูที่ว่า เราตั้งพรรคขึ้นมานะ ครั้งแรกสมัยแรก ได้สสหนึ่งคน นะครับ แล้วก็ได้มี เป็นถึงรัฐมนตรีอะครับมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะ ผมก็รู้สึก แฮปปี้ไปด้วยนะรู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็ลุ้นนะเอาใจช่วยนะ ให้อาจารย์เต้ได้เป็นรัฐมนตรี นะครับ ก็สมหวังตั้งใจเพราะว่า วันนี้เป็นสสเสียงเดียวมันทำอะไรไม่ได้ ผมเคยคุยกับอาจารย์เต้ว่า อาจารย์เต้ต้องมีตำแหน่งนะคนเรานะครับ ถ้าจะทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง ไม่จำเป็นต้องมียศนะครับ ขอแค่เพียงแค่มีความตั้งใจนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เพราะการเป็นสสเสียงเดียวเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเพราะเป็นเสียงสสเสียงเดียววันนี้อาจารย์เต้ต้องมีตำแหน่ง มันถึงจะสร้างผลงานได้ คนเรานะครับ ถ้าจะทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง แต่การมีตำแหน่ง มันก็คือโอกาสที่อาจารย์เต้จะได้แสดงฝีมือ นั้นก็ไม่ได้เรื่องที่น่าเกลียดน่าเสียหายอะไรวันนี้ แต่ผมไม่ได้คาดหวังนะว่าจริงอาจารย์เต้ ก็ ส่งข้อความบอกว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็น มีตำแหน่งอะไรผมจะขออนุญาตเชิญพี่ไปทำงานต่อผมพิมพ์บอกเลยอาจารย์เต้เดินหน้าไปนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่นะครับเนี่ย ไม่ได้ให้ดูไม่ได้เพราะมันคุยกันเยอะนะครับ จริง